แถวที่9ค่ะ โซ่3พลิกชิ้นงาน เราจะลงตรงนี้2ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วเราก็ลงไปอีก2ครั้ง ตามด้วยโซ่2ค่ะ ช่องถัดมา อันนี้เราก็ลงโซ่2เหมือนเดิมแล้วเราก็ อันนี้พอ1คอไป2หลักเนาะแล้วก็โซ่2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลงไปอีก2ครั้ง โซ่2ลงไปอีก2ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราโซ่2จึงข้ามมาช่องถัดมา จบชิ้นงานด้วยพอ1คอลงข้างๆนี้ ลักษณะงานของแถวนี้ซึ่งเป็นแถวที่9นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะมี1 2 3 3คู่นะคะ ขั้นด้วยโซ่2อันนี้ก็โซ่2นะ แถวที่9